ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ โพดโพบโมบักแตงนะคะ โอ้ยน้องสาวโซ่ลืมนะคะ พี่น้อง ไม่ได้ตั้งใจลืมนะคะ แต่ลืมจริงๆเนาะ ดูติ้มเมื่อวาน เมื่อวานเข้าอยู่คู่เดียวนะคะ หนึ่งเจ็ดนะ จะได้รีบให้แนวทางนะคะ เข้าแต่หนึ่งเจ็ดเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ขนาดเขียนก็ยังไม่ครบเลยนะทุกคน รีบนะคะ มันก็ใหญ่โพด อืม อืม โอเค แค่นี้พอดี พอดีสวยงาม เงินหลายเนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะเฉพาะกิจออกไปแล้วนะคะ เก้าแปด นั่นไง จะเอาหกแปดนะคะ ไม่ทันแล้วนะคะ เอาตัวชอบไปก่อนนะคะ เอาตัวชอบไปก่อน เก้าศูนย์หกศูนย์ นะคะ เอาตัวชอบไปก่อนนะ ยิ่งแต่แนวทางชอบมาเฉพาะกิจจริงนะทุกคน หนูคำนวณได้หกแปดอ่ะ อืม ให้ไม่ทันเลยนะคะ โอเคนะคะให้แนวทางก่อนนะคะ มี พี เอฟ ซี บอกน้องสาวโซนในบ้านก็ลืมลงด้วยนะคะ นี่จะเอา ยี่สิบเก้า เขียนเป็น ยี่สิบแปด นะคะ โอ้ยหนอ นั่น เขียน ยี่สิบแปด สองรอบอีกทุกคน หนูจะเอา ยี่สิบเก้า นะคะทุกคน แล้วเขียน ยี่สิบแปด สองรอบ ยี่สิบแปด นี่ไม่เด่นเลยนะคะ แต่เขียนไปแล้วลบไม่ได้นะคะ โอเคนะคะสองศูนย์ สองห้า นะคะ สองศูนย์สองห้า เอาหนึ่งหกนะคะ ห้าสี่สามหกห้าแปดสามสี่ไม่เอานะคะ มันถามว่ามันเด่นไหมเด่นอยู่ทุกคน รีบนะคะ ตัดสินใจยากรอบนี้ รอบนี้ตัดสินใจยากเพราะนอยมันออกไปแล้วนะคะ นอยมันออกไปแล้วนะคะ ขึ้นเวทีช้านะคะ ขอบคุณนะคะที่กดแชร์ให้กับน้องสาวโซ่นะคะท่านพี่ โอ้ยวันนี้ขึ้นช้ามากเลยนะวันนี้ ดูสิเขาออกไปแล้วเก้าแปดนะ ถ้าขึ้นเร็วก็เข้าอยู่ทุกคน เข้าอยู่คือเข้าเก้าแปดนั่นแหละ เพราะว่าก็ไม่เข้าตัวตรงหรอกมาตัวกลับ เพราะว่าคำนวณเจอหกแปดทุกคน ฝนก็ตกนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน ฝนก็ตกพอดีนะคะ ก็ลืมฮอตแต่ขึ้น นั่นไงเห็นไหม คนเขาเข้ามาก็ไม่ได้เห็นเลยนะทุกคน เอ้าโทรศัพท์น้องสาวโซ่ทำไมไม่เห็น ไม่เห็นเลย ไม่เห็นข้อความเลยนะคะ ว่าใครเข้ามาแล้วนะคะ งงเหมือนกัน เออ มันไม่ขึ้นเลยนะทุกคน นี่เพิ่งขึ้นนะ เมื่อกี้ไม่ขึ้นเลยนะคะ เมื่อกี้ข้อความไม่ขึ้นเลย ใครพิมพ์มาไม่ขึ้นเลยนะคะ มาช้าแท้นะคะ สวัสดีค่ะพี่วิรัตนะคะ ขอบคุณพี่วิรัตนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่มาชัยลีนะคะ วันนี้ พี่วิรัตก็โบกมือโบกไม้ทักทายนะคะ สวัสดีค่ะพี่บัวชุมนะคะ สวัสดีน้องสาวโซ่นะคะ ทักทายจากพี่บัวชุมเนาะนะคะ พี่บัวชุมคนสวยนะคะ ขอบคุณพี่บัวชุมนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ สวัสดี <laughs> สวัสดีจ้ารอค่ะนะคะ จากพี่การนะคะ ขอบคุณพี่การนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่รอเลยนะคะ พี่กันนะ พี่กันคนสวยนะคะ รอทุกวันเลยใช่ไหมสายด่วนน้องสาวโซ่นะคะ ขอเข้าพิเศษค่ะวันนี้นะคะ จากคุณพี่ภัทราพรนะคะ ไม่รู้คุณพี่หรือคุณน้องนะคะ เรียกคุณพี่ไว้ก่อนนะคะ แต่เคยเรียกน้องอยู่นะคะ น้องน้องภัทราพรนะคะ ขอให้มาเนาะขอให้มานะคะ ขอให้มาน้อยพิเศษ ถ้าจะรูดศูนย์กับหกนี่แหละทุกคน ถ้าไม่กลับเก้านะ ศูนย์กับหกนี่แหละ อืมน้อยพิเศษอะศูนย์กับหกถ้าไม่กลับหัวเป็นเก้านะคะ เนี่ยมันยากอยู่สองตัวนี่แหละทุกคน แต่ในบ้านสีเขียวให้แล้วศูนย์กับหกนะคะ ขอให้อย่ามาเก้าถ้ามาเก้าก็ขอเป็นหกเก้าแล้วกันนะคะ เนาะทุกคนเนาะ สวัสดีครับสาวโซ่นะคะทักทายจากพี่จวนนะคะ ขอบคุณพี่จวนนะคะ ในบ้านนะคะ ในบ้านวุ่นวายกันหมดเลย น้องสาวโซ่ไม่ลงแนวทางเลยในบ้านนะคะ ลืมฮอแต่ลงแนวทางในบ้านเลยทุกคน อืม ขอบคุณพี่จวนนะคะ ทักท้วงสายด่วนนะคะ คุณแม่พวงแก้วนะคะ แล้วก็พี่ชัยเนาะพี่ชัยนะคะ พี่ชัยใช้ชื่ออะไรพี่กันหรือเปล่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ทักท้วงในบ้านนะคะ สวัสดีจ้าน้องสาวสุดที่รักนะคะจากพี่ปัญญานะคะขอบคุณท่านพี่นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวและกด love กดไลค์กดแชร์ให้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ขึ้นช้ามากเลยท่านพี่จนนอยเฉพาะกิจออกแล้วเนี่ยน้องสาวโซ่ขึ้นช้าจริงๆนะคะวันนี้ สวัสดีครับผมนะคะจากพี่วีรพงศ์นะคะขอบคุณพี่วีรพงศ์นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะขอบคุณมากๆเลย ของพี่มาเด่นโอ้ยของท่านพี่มาเด่นแล้วนะคะสายด่วนวิชาลาวพัฒนาต้องรอนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้แนวทางของท่านพี่ปัญญานะคะสองคู่เลยแหละเหมือนวันนั้นเลยนะคะตอนเน้นไปเลยนะคะ รอเด้อสองศูนย์ซ้ำกันนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่สองศูนย์นะคะนี่จะเป็น สองห้านะคะสองห้า อันนี้สองศูนย์นี่สองห้านะคะ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำนะคะสองห้าสงสัยมองไกลเกินไปเนาะ เหมือนศูนย์หมดเลยนะคะเงิน วันนี้ใครไม่ชอบพักก่อนนะทุกคนนะพอดีรีบไง รีบแล้วเพราะปกติน้องสาวโซ่จะไม่จับคู่ไว้นะคะ เพราะถ้าจับคู่ไว้มันจะเปลี่ยนใจนะทุกคนน้องสาวโซ่ก็คือมองในกระดาษที่บวกแล้วค่อยมาจับใส่นะคะ แต่วันนี้นะรีบจับใส่คือไม่ดูไม่ดูแต่ว่าชอบชอบก็คือตัวถูกแล้วตัวที่ชอบคือเก้าศูนย์กับหกศูนย์นะคะ นอกนั้นพักก่อนก็ได้นะคะหรือวันนี้อย่าเพิ่งตามก็ได้นะคะวันนี้ขึ้นช้านะคะ ปกติขึ้นเร็วแนวทางมานะคะ ขอบคุณคุณแม่จุธาทิพย์นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีจ้าเข้ามาให้กำลังใจจ้านะคะจากคุณแม่สมศักดิ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ลาชุดพิเศษให้แล้วนะขอบคุณท่านพี่นะคะรอเลยนะทุกคนลาชุดพิเศษนะตัวเน้นไปสองคู่นะคะ รอไปเลยนะตัวเน้นนะงวดก่อนนะได้เฮเจ็ดห้านะทุกคนนะ รอบนี้ต้องรอนะเดี๋ยวขึ้นหลังนอยพิเศษออกเดี๋ยวก็ขึ้นอีกแหละทุกคนเป็นนอยปกติดีกว่านะคะ เดี๋ยวมันจะอันนี้ไม่อันนี้กันเนาะเดี๋ยวนอยปกติออกนะคะหลังนอยพิเศษคงไม่ทันนะคะ นอยปกติออกเดี๋ยวน้องสาวส้มมาขึ้นให้สายด่วนวิชาลาพัฒนาเนาะ โพดโพบงโมบึกแตงนะคะรอลุ้นกันละทีนี้ รอลุ้นกันวิชานอยนะคะ น้องสาวโซ่ดูก่อน เดี๋ยวน้องสาวโซ่ดูก่อนเด้อทุกคน เราจะพอคิดเขาออกอะไร กาชาดออกศูนย์สี่ ดูบนก่อนเขาเขาออกอะไรนะทุกคน โอ้ยวันนี้ยอมรับว่าขึ้นช้าจริงๆนะคะวันนี้ นี่ยอมรับว่าขึ้นช้าจริงๆนะคะดู เงินหลายนะทุกคน ยอมรับว่าน้องสาวโซ่ขึ้นช้าจริงๆวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันน้อยพิเศษจะออกตัวที่น้องสาวโซ่พูดไหมทุกคน นะคะ เห็นเห็นไหม จะไม่เห็นละตัวเล็กมากเลย ซูมก็ไม่ได้นะทุกคนนะซูมตัวหนังสือก็จะหายไปหมดเลย สองหกอือหือเอาไปแล้วสองหกเนี่ย ไม่ทันจริงๆเฉพาะกิจนั่น ออกไปแล้วสองตัวนั่น ถ้าขึ้นเร็วกว่านี้ก็เข้าอยู่อัน หกแปด ก็มาตัวกลับเหมือนกันกับสองเก้าเนี่ยแหละดูทีละทุกคน สี่สองเก้านะคะพนะพี่น้องอืม ถ้าเฉพาะกิจเดี๋ยวหนูจะบอกให้รูดสูตรกับเก้าเลยนะแต่มันมาแล้วเนี่ยไม่ทันเลยนะคะ ไม่ทันเลยจริงๆนะคะเฉพาะกิจนะไม่ใช่ว่าแนวทางออกแล้วน้องสาวโซ่ค่อยมาเขียนไม่ใช่นะคะ ยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วเฉพาะกิจนะคะมันหมุนไปแล้วได้สิบห้านาทีนะคะหมุนมันออกล่างไปแล้วเหลือบนนะคะแต่เราให้ก่อนบนอยู่สองเก้าแต่ก็ยังไงก็ไม่ทันนะคะ พรุ่งนี้แก้มือใหม่พรุ่งนี้ขึ้นเร็วนะคะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะขึ้นให้เร็วที่สุดนะคะเงินหลายโอ้ยน้องสาวโซ่ โอ้ยนะคะ ขึ้นช้าจริงๆวันเนี้ย วันนี้ขึ้นช้าอีดีหรอ ก็รอลุ้นวิชาลาวพัฒนาด้วยทุกคนด้วยว่าจะขึ้นเร็วหรือขึ้นช้า ต้องรอลุ้นวิชาลาวพัฒนา แต่ว่าจะขึ้นก่อน นอย นอยปกติออกก็จะขึ้นนะคะทุกคน อืม เงินหลาย จังแมนจังแมน รอเลยเด้อวิชาลาวพัฒนาหลังอันสายด่วนนอยน่ะ นอยพิเศษโนสีแขวให้ศูนย์กับหกนะคะ ศูนย์กับหกรอดูว่าเขาจะกลับหัวเป็นเก้าไหม รูดไปเลยนะคะศูนย์ศูนย์กับหกนี่ ศูนย์กับหกไม่เสียหายในบ้านก็สีแขวให้ไปแล้วนะทุกคน โอ้ยหนอเงินหลายเงินหลายนะคะ เดี๋ยวจะลงแล้วนะคะ น้องสาวโซ่ก็จะลงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อ เตรียมตัวขึ้น วิชาลาวพัฒนาสายด่วนสองคู่นะคะ สายด่วนสองคู่เนาะถ้าถ้าใครมาไม่ทันดูนะคะก็เดี๋ยวจะลงให้ในบ้านนะคะสายด่วนเนาะ ถ้าใครไม่ทันมาดูตอนน้องสาวโซ่ขึ้นเวทีเดี๋ยวน้องสาวโซ่ก็จะลงแล้วนะทุกคนนะอืม ขึ้นมาแล้วก็จะลงแล้วนะคะรีบขึ้นรีบลงแต่ไม่ได้รีบขึ้นเลยนะคะ ไม่ได้รีบขึ้นเลยมาแป๊บเดียวนะคะ ดูทีละน้องสาวโซ่เงินหลาย โอเคนะคะรีบจัดนะทุกคนก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะดู ตัวเลขก็มองไม่เห็นแล้วไปทีนี้ เขาไม่ให้เป็นแนวนอนแล้วทุกคน เอออันนี้ใช้ได้อยู่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าชอบก็ตามไม่ชอบก็พักก่อนเดินแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะคะ วันนี้ขึ้นช้ามากวันนี้นะคะ วันนี้ขึ้นช้านะทุกคนนะ โอเคนะคะไม่ลุ้นแล้วเพราะว่าบนมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องสาวโซ่ก็ลงแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาเจอกันวิชาลาวพัฒนาสายด่วนนะคะเวลานอยปกติออกนะคะ เวลานอยปกติออก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเนาะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาเจอกันนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า